เออคล้ายกัน
คือคุณจะรู้ว่ากิ่งแบบนี้เป็นกิ่งที่มีอายุมากกว่าร้อยปีอ่ะคุณต้องเคยเห็นพระต้องใส่ใจที่จะส่องพระสำริดเชียงรุ้งด้วย
พี่ทวีมาด้วยเราเห็นเขาว่าเขาจะพี่ทวี
พระคงชี้ตำหนิได้ก็มันมันมันเอาว่า
พี่
นะ เขาเอาสิบองค์มาเรียงแล้วชี้ป่ะล่ะครับ
พี่ณัฐวุฒิส่งดาวหนึ่งร้อยดวงสวัสดีพี่ณัฐวุฒิด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ณัฐวุฒิด้วยนะ
พี่ คณาทิพย์ส่งดาวหนึ่งร้อยดวงสวัสดีพี่คณาทิพย์สวัสดีพี่ชัยพันธ์ส่งดาวหนึ่งร้อยไอ้ส่งดาวห้าสิบดวงครับสวัสดีพี่ชัยพันธ์ด้วย
ขอบคุณอ่ะเลยสองร้อยแล้วใจฟูละ
สวัสดีครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิอ่า
อ่าใจฟูละ นะ
สวัสดีครับพี่ณัฐวุฒิวันนี้วันเกิดลูกน้องพี่นะครับ
ใช่เจ้าโอผมมาพยายามห้ามอยู่ว่าอย่าให้ใครอวยพรวันเกิดไอโอเพราะเดี๋ยวทางไลฟ์เนี่ยมันจะอวยมันจะมีแต่คำอวยพรวันเกิดเลยเดี๋ยวตอนท้ายรายการจะเปิดโอกาสให้อวยให้เต็มที่เลยเดี๋ยวโออะไรทิ้งเลขบัญชีโอนตังค์ด้วยใครจะช่วยงาน
อ่า
อ่าดีเนาะดีก็ดีก็เห็นด้วย
เดี๋ยวดี
สุขสันต์วันเกิดครับ ท่านผู้จัดการมรดกอาจารย์โอครับพี่ณัฐวุฒิ
อ่าขอบคุณครับ
พระเมาของอาจารย์สุดจริงๆ
พี่ณัฐวุฒิอย่าเพิ่งเริ่มถ้าเริ่มนะเดี๋ยวยาว
อ่า ชุดเมาเปิดมาบรรยากาศดีๆที่อาจารย์ได้แบ่งปันครับพี่อลงกรณ์
อ่ะคนเห็นพระแบบนี้นะ ผมจะบอกให้ หนึ่งนะพระแบบนี้ จะไม่ค่อยเคยเจอกันมาก่อน อ่า เห็นไหมครับพระแบบนี้จะดูแปลกหูแปลกตา จะไม่ค่อยเจอกันมาก่อน นะทำให้คนที่จะ รู้ว่าพระอะไรแล้วค่านิยมเท่าไหร่จึงน้อย นะแต่น้อยเนี่ยไม่ได้ขวาไม่ได้หมายความว่าพระไม่เล่น คนที่รู้เรื่องพระองค์เนี้ยสามารถที่จะนะปล่อยเช่าหาตังค์ได้องค์หนึ่งหลายแสน
พี่นัทมาแล้ว
เพราะคนดูเป็นที่เคยเห็นกับคนดูเป็นแล้วคนที่สั่งหาเนี่ย เขาต้องการพระองค์นี้
อืม
นะฮะ เพื่อนๆดูเนื้อของพระองค์นี้
สำริดจีนทองผสมเก่าเป็นร้อยร้อยปี
นะมันจะไม่เหมือน พระหล่ออย่างเช่นพ่อเงินบางคลาน
อืม
สังฆราชแพร
อืม
กิ่ง อย่างเงี้ยนี่พ่อห้อง เห็นไหมพ่อห้องวัดช่องลม เนื้อเหมือนอะไรเนื้อเหมือนพ่อเงินบางคลานเนื้อเหมือนพ่อทา พ่ออิ่มปู่สุข เทียบเคียงได้หมด
แท้จากเนื้อในธรรมชาติของจริง
อ่ะ ซึ่งอย่างเงี้ยเราไปเทียบกับพ่ออิ่มพ่อเงินบางคลานอะไรได้หมด แต่พอมาเป็นแบบเนี้ย เราเทียบกับอะไรไม่ได้เลย แต่เก่ากว่าแบบนี้ไหม เก่ากว่าแบบนี้ไหม
ชอบว่า
เก่ากว่าแล้วรู้ไหมครับว่าแบบนี้เทียบกับอะไรได้ เทียบกับ สำริดล้านช้าง
อืม
เชียงรุ้ง
อืมโอ้โหลึกจัด เหนือประแจจีน
อ่า
สวัสดีครับพี่วราพล
ซึ่งกริ่งแบบนี้ เป็นกิ่งที่มีราคาสูง
สูงมาก
และพบแทบจะ เขาหาของที่มีน้อยๆชิ้นบนโลก เอามา
กิ่งบาเก่งกิ่งจีนอ่า
แพงนะถ้าหนึ่งคิดมา
เห็นไหมซึ่งองค์เนี้ยเนื้อจะคล้ายๆแบบนี้
กิ่งประจำตระกูลของจีนครับอ่าผมดูแล้ว
ขายไหม
ว่าบางคานด้วยอ่า โอ้โห เออคล้ายกัน
คือคุณจะรู้ว่ากิ่งแบบนี้เป็นกิ่งที่มีอายุมากกว่าร้อยปีอ่ะคุณต้องเคยเห็นพระต้องใส่ใจที่จะส่องพระสำริดเชียงรุ้งด้วย
ยุคโบราณเลยครับแบบนี้
นี่แบบนี้เชียงรุ้งวันนี้นะห้าหกร้อยปีขึ้น เห็นไหมครับดังนั้นคนที่ไม่เคยส่องเชียงรุ้งพอเวลาเจอกิ่งองค์เนี้ย จะไม่รู้เลย จะปล่อยผ่าน นะฮะซึ่งถ้าคุณดูไลฟ์ผมวันนี้ คุณไปเจอพระเนื้อแบบเนี้ย บอกเลยนี่คือพระที่มีคนยอมจ่ายองค์หนึ่งหลายหลายแสน ครับอันนี้เขาเรียกว่าพระกิ่งนอก คำว่านอกคือต่างประเทศ กิ่งนอกองค์เท่าไหร่ อ่า ถ้าถามว่ากิ่งที่มีมูลค่าสูงเนี่ย นะ เขาเรียกพระกิ่งนอก ก็คือกิ่งที่มาจากต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศจีน
หลักแสนหลักล้านครับกิ่งจีนลึกกว่าบางคานนะพี่มีนเก้ากว่าปาวเลสครับอ่า ว้าวพระเชียงลุง ยอดแก้วอาจารย์ ยาคูขี้หอมวัดเสียงยืน
อ่านี่
เหนือเก่า
วัดเชียงรุ้งเฮ้ยโบ๊ทเนี่ยเราจำไว้เลยองค์ไหนไม่รู้
มากๆพระกิ่งนอกสองสามแสนเมื่อสามสิบปีที่แล
เขาบอกชื่อพระเรือได้ว่าหลวงพ่ออะไรอะ
้ว
นะฮะดังนั้นเมื่อคุณเจอพระกิ่งแบบนี้ นะคุณจะไปบอกเฮ้ยวัดสุทัศน์ก็ไม่ใช่วัดบวรก็ไม่ใช่วัดนั้นเพราะนี่คือกิ่งจีนคือกิ่งนอก
อืม
เห็นป่ะตอนนี้มีประเด็นกันคืนพระกันกับเซียนดังเขาบอกว่าถ้าเป็นกิ่งจีนนะองค์หนึ่งเป็นล้าน
อ่าใช่
ถามว่ากิ่งจีนดียังไงทำไมเขาจ่ายกันองค์เป็นล้าน เพราะเป็นกิ่งที่เขาทำประจำราชวงศ์
อ๋อ กิ่งบาเกงประจำพญา ดำรงราชานุภาพครับ กิ่งหล่อแบบโบราณแบบนี้หด ย่นบ่งบอกถึงความเก่าเป็นร้อยป
อ่า
ี
แล้วศิลปะของพระกิ่งก็จะไม่ใช่แบบไทยเห็นป่ะ
อืม
คุณดูดิเห็นไหม นี่ก็ช่างมันก็จะไม่ใช่กิ่งศิลปะแบบพระกิ่งสังฆราชแพร
อืม
ไม่ใช่ไหมเพราะอันนี้เป็นกิ่ง
อืมจริง
จีน หน้าเขาก็จะเหมือนกิ่ง บาเกง
อืม
กิ่งหนองแส
น้องแซ่โอเค
ซึ่งพระกิ่งบ้านเราเนี่ยถอดพิมพ์มาจากกิ่งนอก
อืม
พระกิ่งหนองแส นี่คุณเห็นไหม เป๊ะไหม
บางองค์หลักสิบล้านครับกิ่งจีน
เห็นไหม แต่พระกิ่งหนองแสของพระเกจิไทยเนี่ยคือถอดพิมพ์มาจากเอกลักษณ์ของกิ่งนอก
ใช่ ประมูลสองนาทีนะครับ
นี่ กิ่งหนองแสของพระเกจิในไทยเนี่ย
โอ้
คือสร้างล้อพิมพ์ของพระ กิ่งนอก
อืม หมวกเหมือนเลย
นะแล้วถามว่าทำไมเขาจึงยอมจ่ายกันราคาหลักล้าน ถ้าจ่ายแล้วไม่ได้สิ่งดีๆเกินกว่าหลักล้านเขาจะยอมจ่ายหลักล้านไหมล่ะ
โอ้โห
แพงจริงนะจริงพวกนี้แพงจริง
อ่าพระกิ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณได้แขวนนะ จะเป็นมงคลชีวิต นะครับจะอยู่สูงกว่าคนอื่น นะจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะเป็นคนยอดคนน่ะ
แบ่งวันนี้ไหมครับ องค์เป็นล้านครับแบบนี้โอ้โห
เห็นไหมคุณดูดิผมมีกิ่งวัดสุทัศน์อยู่หนึ่งองค์
อืม
นะ เนื้อใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่ได้เนื้อเก่าไปถึงกิ่งจีน
สมัยก่อน ลงดัชนีพระเครื่ององค์หนึ่งราคาสี่ห้าแสนที่ขายในหนังสือ
และแน่นอนครับพระกิ่งแบบนี้ก็ มีน้อยก็ถูกนักสะสมสะสมกันออกไปจนหมดสิ้น
เนื้อทำเนื้อเหมือนเปี้ยเลย
เป็นล้านครับกิ่งจีน พระเชียงลุง พระสังฆราชยาทาน ยอดแก้ววัดเชียงยืน อาจารย์ของครู ยาคูขี้หอมอ๋อ
ครับนี่
โอ้โห
เห็นไหม พอเวลามีแบบเนี้ยคือคุณต้องเห็นถ้าอยู่ไลฟ์ผมคุณจะได้เห็นไง
ยิงส่องยิงมัน
เออ ดังนั้นพระกิ่งจีน นะ นี่ หรือกิ่งหนองแสที่คุณไม่ที่ตัวจริงๆที่คุณไม่ได้เจอ และหนองแสที่อ้างว่าเป็นกิ่งนอกอ่ะถ้าไม่ใช่เนื้อแบบนี้ก็ไม่ใช่อีกนะ
ไม่ใช่
แล้วเนี่ยจะหาคนคุยเรื่องกิ่งของนี้กับผมอ่ะ ก็น้อยด้วยเพราะบางคนไม่เคยเห็นเลยในชีวิตการเล่นพระ
โอ้
แต่ผมก็จะบอกคุณว่าถ้าคุณเอาเรื่องความเก่า ลักษณะของเนื้อพระในช่วงสามร้อยปีสี่ร้อยปีสองร้อยปีห้าสิบปีไปใช้คุณจะสามารถครอบครองพระแท้ที่หายากๆแบบนี้ได้ นะฮะ
เจ้าของเดิมเป็นเจ้าใหญ่นายโตแนๆ
เป็นพ่ระที่เขาเลือกคู่บุญเขาจะไปอยู่กับคนที่คู่บุญกัน
เพิ่งเคยเห็นองค์แรกครับพี่ธีรวัฒน์อินจันทร์เนื้อโหดมากๆครับ เอาลงสนามด้วยเลยครับสองนาที
นี่
โอ้โห
ซึ่งแพงสุดคือกิ่งนอก ถ้าเป็นกิ่ง วัดสุทัศน์แบบนี้ นี่อย่างนี้ ก็ต้องคุยกันที่หลักหลายหลายแสนปัจจุบันก็บอกมีคนซื้อเป็นล้านใช่แต่เป็นล้านเขาอาจจะซื้อองค์เดียว <coughs> แต่ราคาที่ร้อยคนพร้อมจะซื้อก็คือสามสี่แสน องค์เป็นล้านนะพี่ใช่ล้านหนึ่งแต่เขาซื้อองค์เดียวเขาไม่ซื้อองค์ที่สอง
ผมรู้ในสนามเปิดกันเป็นแสนแน่นอนแต่เผื่อ อาจารย์ ได้มาไม่แพงจึงขอแบ่งหกหมื่นครับ
ขอบคุณครับ เอาพอเปลี่ยนเนื้อเงินมาเทิร์นแล้วก็ <coughs> นะฮะ ประมูลองค์นี้ไปพอเปลี่ยนเนื้อเงินมาเทิร์นได้
สองนาทีครับอาจารย์ยากได้
วันนี้ นะ ที่พีคที่สุดชนิดที่เรียกว่า ไม่เห็นกิ่งจีนแท้ๆเนี่ย ออกมาในวงการต้องมีต่ำๆนะยี่สิบปี ยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำเพราะของที่สูงค่าเหล่านี้คนที่เขาได้ไปชีวิตเขาทำอะไรเขาร่ำรวยเขาไม่เอาออกมาขาย แล้วสุดท้ายนะวงการพระเครื่องอ่ะ พอคนเล่นเป็นกันหมดอ่ะ รู้ว่าอะไรคือ ของยอดนิยมกันหมด ใครที่มีของยอดนิยมอ่ะ คนนั้นชนะ
มันเป็นเรื่อง ใคร
เราไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกิ่งจีนแท้ๆกันง่ายๆ นะแล้ววันนี้ได้รู้เลยว่าเอกลักษณ์ ของกิ่งจีนอ่ะเขา ก็มีเอกลักษณ์ของเขา นี่ เอา ให้เพื่อนๆได้ผมเขียนราคาใส่มือ
พระกิ่งจีนคุณอาผมมีองค์หนึ่งเคยถามว่าเช่ามาเท่าไหร่ คุณอาผมบอกว่าเช่ามาสามแสนเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับพี่จอนนี่วอลเกอร์
อันเนี้ยเขาเรียกว่า ของประจำราชวงศ์ มันเป็นของหายาก เป็นของที่เขาจะคู่บุญไปอยู่กับใครจะทำให้คนนั้นน่ะ นะ สูงส่งดุจจักรพรรดิ
ใช่ หลายแสนและเป็นล้านมานานแล้ว
ไม่ไม่มีของมีแต่ คำกล่าวขานถึง
ใช่
แบบนี้นะถ้าในบรรดาของเจ้าสัวในบรรดาของคนที่ นะเขาเล่นพระเขารู้ว่ามีแบบเนี้ย นะออกมาในวงการ โหแย่งชิงกัน
ปิด ปิดแปดหมื่นครับกลัวประมูลไม่ทัน
อืม เอา นะครับ สองนาที เงียบมากคอมเมนต์แบบคนที่รู้เรื่องราวนี้เงียบมาก
พระกิ่งจีนหายากมากครับพี่วราพล แปดหมื่นห้าครับอาจารย์พี่ประเสริฐชัย พระกิ่งจีนสร้างมาก่อนกิ่งปวเรศ
สร้างมาก่อนกิ่งในไทยทั้งหมดเขาเรียกกิ่งนอก
อืม
ที่ผม ไม่ลงสักทีเนี่ย กลัวมีคนใส่ถึง อ้าวสองนาที
สองนาทีครับรายการนี้ มาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่ห้าหมื่นบาทครับเปิดแรกครับ มาที่เจ็ดหมื่นบาทแล้วราคาสุดท้าย สวัสดีพี่ปังปอนครับอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่มีคำบรรยายอะไรเลยผมนั่งจ้องมองหน้า ไม่รู้ว่าอีกสิบปีอ่ะจะมีกริ่ง นะแบบนี้ ให้อยู่ในมือผมได้เป็นวาสนาอีกหรือเปล่า พระกิ่งแบบนี้ นะคุณแขวนอยู่ในคอหรือใครได้ครอบครอง คุณแทบไม่ต้องเก็บกิ่งอะไรอีกเลย นะพระกิ่งที่แขวนแล้วจะทำให้คุณสูงส่งดุจจักรพรรดิ
มี มีพระกิ่งทีอ่องด้วยครับที่หายากพิวราพล
ครับ
มาที่แปดหมื่นห้าพันบาทมาที่แปดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่เก้าหมื่นบาทแล้วมาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย ของบางอย่างมีตังอย่างเดียวไม่ได้ของครับต้องมีวาสนาด้วย
ต้องบอกว่าองค์เนี้ย นะ ถ้าใครได้พระองค์นี้ไปบูชา ผมแทบอยากจะกล้าพูดว่าถ้าคุณอาราธนาใช้จริงนะไม่รวยภายในปีเดียวให้เตะ ของแบบเนี้ยเขาเรียกว่าได้ไปแล้วเนี่ยคือวิสมีคุณวิเศษ
อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
ผมเล่นทำไมเนี่ย
พระกิ่งเนื้อนี้เก่าที่สุดแล้วครับพี่อัศวินท่าน้ำนนท์จักรพรรดิแห่งพระกิ่งพี่ต่อวิโรจน์
เนื้อเดียวกับ สำริด เนี่ยยุคเชียงรุ้ง
อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วมาที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
คิดเอาละกันนาฬิกาสะดุดอ่ะ
นาฬิกาดังแล้วนะพี่ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมาที่ หนึ่งแสนสองพันสามร้อย บาทราคาสุดท้าย
คนไม่รู้ราคาพระแบบนี้เพราะตลอดนะยี่สิบปีไม่มีให้เห็นในวงการแล้ว
อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนาฬิกาดังแล้วนะพี่
เห็นไหมครับคนที่คนที่ไม่รู้ราคาพระแบบนี้มีเยอะมากแล้วใส่ราคาแบบนี้ไม่ได้พระครับ
อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
ก็เหลือรอ ถ้าไม่เลี่ยมทองก็ตัดตลับ
ปิดไปที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับหนึ่งแสนหกพันบาท ทวน
ไม่ได้หรอกครับห่างไกลแต่ก็ได้เห็นว่าเพื่อนน่ะใส่ราคากันเท่าไหร่
ราคาในมือมีแสนห้ามั้งครับพี่ณัฐวุฒิ
แสนห้ายังไม่ได้ครึ่งองค์เลยพี่
โอ้ ทรงคุณค่าจริงๆครับพี่คนธรรมดาสู้ชีวิต ใส่ตลับเผ็ดแน่ๆครับพี่ณัฐวุฒิ
สององค์ที่อยู่ในมือแต่องค์นี้ค่อนข้างดีหน่อย นี่ที่ ยังอยู่กับผม